สวัสดีครับ วันนี้มีคำแนะนำมาฝากนะครับ วันนี้หลายท่านเนี่ยนะครับโดนเรียกเก็บเงินจากบัตรเครดิตนะครับ การเรียกเก็บเงินเนี่ยเกิดจากการที่เราไปโหลด Application บางตัวเนี่ยนะครับเขาให้เราใช้ฟรีแต่บางตัวเนี่ย เขาก็มีการเรียกเก็บเงินนะครับแต่การเรียกเก็บเงินเนี่ยก็คือเขาไม่ได้ขูดรีดอะไรกับเราอันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ แต่เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ถ้าเราจ่ายเงินเนี่ยเราก็จะได้ใช้เขาเรียกว่าเครื่องมือที่อยู่ในนั้นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับแต่เอาละนะครับไม่ว่าเราจะเข้าไปใช้ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับแต่หลังจากที่เราเลิกใช้แล้วเนี่ยนะครับจะเกิดปัญหาคือยกเลิกไม่เป็น นะครับเอาละวันนี้ผมจะพาพวกเราไปยกเลิกนะครับสำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์นะครับเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ให้มาที่ Play Store เนี่ย ตามรูปเลยนะครับให้มาที่ Play Store ครับพอเราไปที่ Play Store นะครับเปิดมาที่ Play Store นะเดี๋ยวผมลบของเก่าออกก่อนนะครับ ให้ท่านมาที่ตรงนี้ครับ3ขีดเนี่ยมันจะมี3ขีดอยู่ตรงนี้เราก็กดเข้าไปเลยครับกดเข้าไปแล้วก็ไปหานะครับ คำสั่งการสมัครใช้บริการครับ การสมัครใช้บริการเราคลิกเข้าไปครับ นี่ฮะ มันก็จะเจอเลยครับว่าตอนนี้ เราใช้บริการอะไร อยู่ เห็นไหมครับอย่างของผมเนี่ยตอนนี้มันจะขึ้นเป็นแอป Over นะครับตัวนี้ นะครับถ้าเราอยากจะยกเลิกนะครับอยากจะยกเลิกเนี่ยเอาอย่างเช่นของผมอะไร ตัวนี้น่าจะเป็นตัว InShot นะครับคลิกเข้าไปครับ เนี่ยเราคลิกเข้าไปเลยนะครับก็จะมี เขาจะให้ยกเลิกการรับสมัครข้อมูลนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่เราเลยนะครับวิธีการเนาะนี่คือวิธีการยกเลิก Application ที่ถูกเรียกเก็บเงินนะครับและ Application นั้นเราอาจจะไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับโอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ